ลุงป่องมงคลโคราชถึงแล้วครับ ที่วัดลองตอง ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา งาน ทอดกฐิน สามัคคี ที่จริงวันนี้แล้วก็จะมีมหรสพ หมอลำวงใหญ่อีสานนครศรีนะครับ ยกเลิกไปแล้วนะครับ แจ้ง เอฟ ซี นะครับ ไม่ต้องมานะครับ งานงานหมอลำยกเลิกนะครับ งานทอดกฐินเหมือนเดิมทอดเสร็จไปแล้วด้วย นะครับ ทอดกันสิบนาฬิกา เช้านะครับ แจ้ง เอฟ ซี หมอลำไม่ต้องมานะครับ เพราะว่าหมอลำยกเลิกไปแล้วนะครับ วัดลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ กฐินสามัคคีวัดลองตองตำบลบ้านโพอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ วันนี้งดมหรสพนะครับ อีสานนครศิลป์ งดทำการแสดงนะครับ ทางคณะเจ้าภาพ สั่งงด ไม่ได้มีมหรสพสมโภชนะครับ ตามที่ป้ายนำเสนอไว้ เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่างดนะครับ การแสดงของหมอลำคณะอีสานนครศิลป์ ที่วัดลองตองงานกฐินสามัคคี งานทอดเลยแหละครับ วันทอดเลยนะครับ ก็งดการแสดงนะครับ ไม่มีมหรสพสมโภชนะครับ พิธีการทอดกฐินก็เริ่มเรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ มันก็ยังมีประชาชนกำลังทยอยกัน จะกลับบ้านแล้วครับ ก็มีโรงทานเหลืออยู่เยอะแยะมากมาย สำหรับกฐินสามัคคีวัดลองตองตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ อันนี้ก็ทยอยทยอยกัน ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทยอยกันกลับบ้านนะครับเหลือโรงทานบ้างเป็นบางส่วนที่ยังไม่หมด นะครับก็
เขาถ่ายไล่สดเองนี่แก ไก่ไก่สดเลยเอาลงเฟซเด้อ
ไม่ไล่ ไม่ไล่ ถ่ายคลิป เขาห้ามไล่ เดี๋ยวไปเจอไปไปไปเจอภาพในหมอสมผมช่องผมก็จะโดน
นี่นะ ผมลงมาจากข้างบนอะไรก็มี
เห็นไหมหมอลำก็ยังยกเลิกเลย
ไม่ได้รู้
เออหมอลำ
เขาก็มาใส่แบบนี้
นานๆได้คิว
คนแข่งขันจะได้กี่นายเนาะ
ก็ห้ามเผยแพร่ภาพ
มาตาตา
บางส่วนมันไม่เหมาะสม เอาตาม ไป